สวัสดีครับ Good morning นะครับ ยามเช้าของวันนี้นะครับ ยังอยู่กันที่ ที่นี่ที่ไหนนะ
ฮะ
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ปราจีนบุรี
<laughs> ยังอยู่ปราจีนบุรีอยู่นะ อยู่ลำปลายมาศใช่ไหม เดี๋ยวที่นี่ใช่ลำปลายมาศไหม ตาโพส ที่นี่ที่ไหน ลำปลายมาศอุ๊ยก้อนจ้า
ไม่ใช่ป่ะวะ ที่ไหนนะ
เอาเป็นว่าที่นี่คือปราจีนบุรี
ปราจีนบุรี
<laughs>
แต่เราจะเดินทางไปที่บุรีรัมย์
ใช่
ที่ วัดอะไรนะ
เดี๋ยวขึ้นชื่อตรงนี้ เพราะว่าจำไม่ได้
วัดอะไรนะพี่เติ้ลที่เราจะไปเล่นวันนี้
เดิน
วัดอะไรนะ
แต่บุรีรัมย์
เออ ก็คือว่าบุรีรัมย์
รู้ว่าแต่บุรีรัมย์แต่
นะครับ
อะไรวะ
นั่นแหละ
เอออะไรก็จำไม่ได้
นี่ก็เพิ่งเลิกงานนะครับ วันนี้เต้ยลาตอน เวลา ตี 5นะครับ อาจจะ อ้าวจำได้แล้วเหรอ มา ที่ไหน
บุรีรัมย์ลำปลายมาศหนองพ่อองค์
นั่นแหละ สุดยอด ไปจำมานะ วันหลังจะถ่ายคลิปเราต้องจำก่อนนะ บางทีไม่ได้จำเลย ยกกล้องขึ้นมาถ่ายเลย
เพราะว่า บางทีคิวงานเราเยอะแต่เราไม่จำไม่ได้
<laughs> จริง ก็เดินทางทุกวันมันจะไปจำได้ได้ไง
เพราะว่าเราเดินทางทุกวันไง
บางทีจำไม่ได้ใช่ ขึ้นรถ ขึ้นรถ ลงรถ ที่นี่ที่ไหนก่อน
ขึ้นรถแล้วก็ ลงรถแล้วก็นอน
ใช่
เพราะว่า เราต้องนอนให้เต็มอิ่ม
เออ
ถ้านอนไม่เต็มอิ่มแล้วก็ มันจะแบบ อะไรนะครับคือ จะไม่ปลดโปร่งเนาะ
เออ ใช่ ดูคนหน้าคนนอนเต็มอิ่มจะเป็นแบบนี้
นี่
<laughs>
นี่คนเต็มอิ่มแท้
อิ่มตรงไหนไม่อิ่ม ตายแล้ว
ขึ้นรถไปนี่คือหลับเลยเยอะเลยนะ
เต็มอิ่ม อันเนี้ยอิ่ม เพราะว่าเรามีของกินเยอะแยะเลย นี่ของกิน พาไปดูร้านน้ำดีกว่า เอเวอร์
พอท่านแล้ว
อันนี้ร้านน้ำนะครับ
สั่งเสียสั่งพร้อมกันเนาะ
ของคุณแม่หวา มีหลากหลายเลย เราสั่งไปแล้ว เราสั่งเป็นชาไทยอ่ะ อันไหนคือชาไทย เออ นั่นแหละ เป็นชาเย็น สั่งอะไรครับ
สั่งนมชมพูค่ะ
ไว้น้ำชมพู
อะไรคะ นมชมพู
นมชมพูคือนมเย็นเนาะ ขายดีมาก ช่วงเช้า พ่อค้าแม่ค้านะครับ เราสั่งไปแล้ว เราสั่งเป็นนม เราสั่งเป็นชาไทยไป โอ้ ฝุ่นเยอะมาก เดี๋ยว พาไปดูข้างหน้าดีกว่า ตอนนี้ เหล่าบรรดาคอนวอยนะครับกำลังเก็บเวทีกันอยู่นะครับ เพื่อไปตั้งพรุ่งนี้ เราจะเดินทางวันนี้นะครับ แต่ไม่รู้ตอนไหน แต่จับ GPS แล้วก็ประมาณ 200 กว่ากิโลได้ ดูซิ เอ้ย เขาว่าเดินหา เดินเดินแบบเนี้ย มันอาจจะเจอทรัพย์สมบัติก็ได้ จะมีอะไรไหมนะ ก็พาทุกคนเดินไปเรื่อยอะครับ เดินไปเรื่อยๆอะครับ เดินไปแล้วก็เดินกลับ นี่ เป็นหวัด ยังไม่หายเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายอะไรให้ดูก็คอยติดตามรับชมกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็แบบมาถ่ายแบบบรรยากาศช่วงเช้าๆของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย